สวัสดีค่ะ ที่นี่กรุงเปียงยางประเทศเกาหลีเหนือ ดิฉันได้รับเชิญให้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ปลายปี สองพันสิบ มาแล้วทีหนึ่ง ตอนนั้นเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ หกสิบห้า ปีพรรคกรรมกรค่ะ แต่ว่ามาครั้งนี้มาในช่วงสงกรานต์สำคัญเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าเกาหลีเหนือกำลังเฉลิมฉลองกับการครบรอบ หนึ่งร้อย ปี วันเกิดของผู้ก่อตั้งประเทศคิมอิลซุงค่ะ ความเปลี่ยนแปลงอย่างแรกที่เห็นชัดเจนคืออาคารผู้โดยสารที่สนามบินค่ะ สร้างขึ้นใหม่เป็นอาคารชั้นเดียว ไม่ใหญ่ แต่ที่สำคัญคือมีความเข้มงวดในการตรวจผู้โดยสารและสัมภาระก่อนอนุญาตให้เข้าประเทศ โดยเฉพาะโทรศัพท์มือถือต้องฝากไว้ที่สนามบินค่ะ พูดถึงการติดต่อสื่อสารค่ะ ครั้งที่แล้วดิฉันเอาโทรศัพท์ iPhone เข้ามาในประเทศได้ด้วย ครั้งนั้นเขาอาจจะตรวจไม่เข้มนะคะที่สนามบินก็ผ่านตม.เข้ามาเลย ส่วนโทรศัพท์มือถือค่ะ ไม่มีสัญญาณนะคะ no service เปิดยังไงก็ no service อะค่ะ เพราะว่าไม่มีสัญญาณสำหรับที่นี่ที่เกาหลีเหนือนะคะ จริงๆแล้วโทรศัพท์มือถือเนี่ยเขาไม่ให้เอาเข้าประเทศเลยด้วยซ้ำจะต้องฝากเอาไว้ที่สนามบินนะคะ แต่ว่าตอนเข้ามาดิฉันก็ทำนิ่งๆ ทำเฉยๆ เงียบๆ นะคะ ก็เลยเอาเข้ามาได้ค่ะ แต่เอาเข้ามาเนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่ายังไงก็ใช้ไม่ได้อยู่ดีค่ะ แต่ว่าครั้งนี้ไม่เหมือนเดิมค่ะ ตรวจเข้ม มีเครื่องที่จะสแกนคนที่เดินออกด้วยนะคะ จากสนามบิน แล้วเขาก็จะถามเลยแหละว่ามีโทรศัพท์มือถือหรือเปล่า ต่อให้เราบอกว่าไม่มีเนี่ย เครื่องมันก็จะส่งเสียงร้องตี๊ดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเขาก็จะให้ทุกคนฝากโทรศัพท์มือถือเอาไว้ที่สนามบินนะคะ โดยที่ เขาก็จะเขียนมา เป็นใบแบบนี้แหละค่ะ อันนี้คือพาสปอร์ตของดิฉันนะคะ ฝากเอาไว้กี่เครื่อง แล้วก็เดี๋ยววันที่เรากลับก็จะเอาใบเนี้ยไปยื่นที่สนามบินขอโทรศัพท์มือถือคืน แต่ครั้งนี้ค่ะ ดิฉันก็เลยเอา iPad มาด้วย ซึ่งกลับเอาเข้ามาได้นะคะ อันนี้เขากลับไม่ได้ว่าอะไร เขาคงมองว่าไม่ใช่อุปกรณ์สื่อสาร ไม่ใช่โทรศัพท์นะคะ ก็เอาเข้ามาได้ แต่เอาเข้ามาแล้วก็ไม่มีอินเทอร์เน็ตใช้อยู่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นทำได้อย่างมากก็ ถ่ายรูปไปเรื่อยอะค่ะ โดยใช้ iPad แทน iPhone หรือว่าสมาร์ทโฟนทั้งหลาย ส่วนคนที่นี่เขาก็มีโทรศัพท์มือถือนะคะ เขาก็มีเครือข่ายของเขาเหมือนกัน แต่ว่าจะไม่ใช่สมาร์ทโฟนแบบบ้านเราค่ะ แล้วก็คงไม่ใช่ทุกคนด้วยที่จะมีโทรศัพท์มือถือ ของเขาก็จะเป็นเอาไว้เพื่อโทรศัพท์เท่านั้นจริงๆ เครื่องตกอาจจะสัก เขาบอกนะ หนึ่งร้อย ดอลลาร์ ก็ประมาณสัก สามพัน บาทค่ะ เปียงยางเป็นเมืองหลวงและเมืองที่ใหญ่ที่สุดของเกาหลีเหนือ มีประชากรประมาณ สามล้านสองแสนคน เป็นเมืองราชการค่ะ คนส่วนใหญ่ที่อยู่ที่นี่จะรับราชการ ตัวเมืองไม่ใหญ่ ไม่มีอาคารสูงมากมายเหมือนกรุงเทพ อาคารที่สูงที่สะดุดตาคือโรงแรมทรงสามเหลี่ยม ชื่อโรงแรมรูเกียง สูง สามร้อยสามสิบ เมตร แต่ยังสร้างไม่เสร็จนะคะ ส่วนถนนหนทางก็โล่ง ไม่มีคำว่ารถติดค่ะ ด้านหลังของดิฉันนะคะ คืออนุสรณ์สถานค้อนเคียวผู้กันค่ะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของพรรคกรรมกรของเกาหลีเหนือ ที่นี่คือกรุงเปียงยางค่ะ อนุสรณ์สถานแห่งนี้สร้างขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ในวาระครบรอบ ห้าสิบ ปีการก่อตั้งพรรคกรรมกร ค้อนหมายถึงกรรมกร เคียวคือชาวนา และผู้กันคือปัญญาชน ทุกคนได้ร่วมกันก่อตั้งพรรคและสร้างประเทศ แต่ละเสามีความสูง ห้าสิบ เมตร บริเวณด้านในยังมีภาพนูนต่ำ แสดงถึงคนในอาชีพต่างๆ ที่ได้ร่วมแรงสร้างประเทศอีกด้วยค่ะ หนึ่งในสถานที่ที่อดีตผู้นำคิมจองอิลมาเยี่ยมก่อนที่จะถึงแก่อสัญกรรมเมื่อปลายปีที่แล้วคือที่นี่ค่ะ ศูนย์รวบรวมทุกอย่างเกี่ยวกับดนตรีที่ว่ารวบรวมทุกอย่างนะคะ ก็เพราะว่ามีตั้งแต่สายพานการผลิตเครื่องเล่น ดี วี ดี ไปจนถึงห้องสมุดดนตรีค่ะ เดินเข้ามาบริเวณโถงของศูนย์แห่งนี้ จะเจอกับจอภาพที่มีข้อความคำพูดของคิมจองอิล ผู้นำอันเป็นที่รักว่า ดนตรีคือรักแรกของข้าพเจ้า ชาวเกาหลีเหนือภาคภูมิใจในตัวสหายคิมจองอิล เพราะเล่นเปียโนได้ แถมยังแต่งเพลงที่ชาวเกาหลีเหนือร้องกันได้ทั่วประเทศอีกด้วยค่ะ บนชั้นสองของตึกเป็นโรงงานผลิตเครื่องเล่น ดี วี ดี ยี่ห้อฮานะ เพื่อขายภายในประเทศ ปีหนึ่งปีหนึ่งผลิตได้ถึง เก้าแสน เครื่อง ราคาขายเครื่องเล่นพร้อมจออยู่ที่ราว เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย ดอลลาร์ หรือ สองพันหนึ่งร้อย ถึง สามพัน บาท แล้วแต่ขนาดจอค่ะ มาครั้งที่แล้วนะคะ ทางเกาหลีเหนือเขาก็พาไปดูฟาร์มผลไม้ค่ะ แต่ว่ามาครั้งนี้เนี่ยก็พามาดูฟาร์มตะภาพนะคะ ซึ่งเขาก็เชื่อแหละค่ะว่ากินแล้วดีต่อสุขภาพ แต่ก็ไม่ได้กินทุกวันนะคะ จะกินเฉพาะเทศกาลพิเศษหรือไม่ก็อาจจะเป็นคนป่วยหรือว่าเด็กค่ะ กินเพื่อความแข็งแรงของร่างกายค่ะ ตามตำรับยาแผนโบราณเชื่อว่าตะภาพน้ำมีสรรพคุณในการปรับสมดุลของร่างกาย รักษาโรคปอดและไข้มาเลเรียเรื้อรังได้ สำหรับการเลี้ยงตะภาพน้ำที่นี่จะกำหนดอายุราว แปดถึงสิบสอง เดือน น้ำหนักตัวราว หกขีดถึง หนึ่ง กิโลกรัม ก็จะจับเพื่อส่งขายตลาดค่ะ และนอกจากจะเป็นฟาร์มเลี้ยงตะภาพน้ำแล้ว ก็ยังมีฟาร์มเลี้ยงกบอยู่ในบริเวณเดียวกันด้วย หน้าตาของกบเกาหลีอาจจะดูแปลกตาไปจากกบไทยนะคะ ตัวก็ใหญ่กว่าด้วยค่ะ สำหรับคนที่ชื่นชอบวงการบันเทิงเกาหลี มีหนังเกาหลีเหนือมาแนะนำกันค่ะ เรื่องเปียงยางนาวพารัม หรือวีรบุรุษเปียงยาง เล่าเรื่องราวของปรมาจารย์ศิลปะป้องกันตัวของเกาหลีคนหนึ่งในยุคที่ถูกญี่ปุ่นยึดครอง เมื่อญี่ปุ่นอยากได้ตำราป้องกันตัวของชาวเกาหลี ทำให้ปรมาจารย์ผู้นี้ต้องออกมาปกป้องสมบัติของชาติ หนังเรื่องนี้เป็นหนึ่งในสองเรื่องที่ออกฉายในปี สองพันหก แต่เพิ่งจะผลิตเป็น ดี วี ดี เมื่อปีที่ผ่านมาค่ะ เป็นภาพยนตร์ที่ชาวเกาหลีเหนือชื่นชอบมากมาจนถึงปัจจุบัน